การบวกจำนวนเต็มเนาะ
เห็นค่ะ
โอเค วันนี้การบวกจำนวนเต็มเราจะจบแล้วนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะมาขึ้นการลบการคูณการหารเนาะ คราวนี้การบวกจำนวนเต็ม ครูเคยบอกไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นหัวข้อที่เราเรียนนะ ครูก็จะย้ำอีกทีนึงนะว่ามันมีทั้งหมดหัวข้อทั้งหมด6หัวข้อนะคะ เราเรียนหัวข้อที่2แล้วเนาะ วันนี้เราจบกันแล้วนะ การบวกจำนวนเต็มแบ่งออกเป็น3แบบ เมื่อวานเราเรียนแบบที่1และแบบที่2ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนแบบที่3กัน คราวนี้ครูขอทบทวนแบบที่1ก่อน แบบที่1ก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก ตอนนี้หนูแยกออกไหมว่าจำนวนเต็มมีกี่แบบนะ
ออกครับ
มีกี่แบบเอ่ย
ออกครับ
สามแบบ
ครับ
สาม
ครับ
3 แบบ
สามแบบ
จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และ0เนาะ คราวนี้กรณีแรกก็คือการบวกจำนวนเต็มบวก บวกกับจำนวนเต็มบวก ยังไงก็ได้บวก โอเคไหมคะ แบบที่หนูเรียนตอนประถมเลย คราวนี้จำนวนเต็มลบก็คือมีลบอยู่ข้างหน้า ก็คือเป็นจำนวนเต็มลบหมดเลย ลบบวกกับลบ ให้เอาตัวเลขมาบวกกันแล้วตอบเป็นลบ อันนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปเมื่อวานนะคะ คราวนี้วันนี้เราจะมาเรียนการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนเต็มบวกอาจจะบวกกับจำนวนเต็มลบก็ได้ ก็คือมันสลับที่กันนั่นเอง เหมือนตัวอย่างเขาบอกว่าลบ7บวก9ลบ7บวก9หมายความว่าดูเส้นจำนวนนะ มันเริ่มที่ลบ7ใช่ไหมคะ ให้หนูมันบวก9 9เป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือเพิ่มไปด้านขวามือนั่นเอง เพิ่มไป9จุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพราะฉะนั้นตอบ2โอเคไหมคะ อ่ะ อีกวิธีหนึ่งถ้าเราจะใช้เป็นค่าสมบูรณ์ก็ได้ ค่าสมบูรณ์ของลบ7ก็ได้7ถูกไหมคะ ค่าสมบูรณ์ของ9ก็ได้9คราวนี้ให้เราเอาจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนที่น้อยกว่า ในที่นี้9มันมากกว่า7ก็เอา9ลบ7ซึ่งเท่ากับ2ผลลัพธ์จะได้เต็มบวก เพราะว่า9เป็นบวก ก็เลยตอบบวก เพราะฉะนั้นลบ7บวก9ได้2คราวนี้เดี๋ยวครูจะมาให้ดูวิธีที่ง่ายกว่า ครูบอกก่อนว่าถ้าหนูเจอจำนวนเต็มลบ บวกกับจำนวนเต็มบวก ให้หนูไม่ต้องสนใจเลยว่าตัวไหนลบตัวไหนบวก แต่ให้หนูดูตัวที่มากกว่าดูแค่ตัวเลข เหมือนข้อที่1 24กับ15ไม่ต้องสนใจเลยนะว่าไหนลบอันไหนบวก แต่24กับ15หนูจะเห็นไหมว่า24มากกว่า15ให้หนูเอาตัวเลขลบกันได้เลย ก็คือ24ลบ15ซึ่งได้เท่ากับ9คราวนี้ให้หนูพิจารณาตัวที่มันมากกว่าก็คือ24เห็นไหมคะ ซึ่ง24ติดลบ แสดงว่าหนูจะต้องเติมลบให้กับคำตอบ เพราะฉะนั้นลบ24บวก15ได้เท่ากับลบ9แบบนี้นะคะ พอเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่ะ โอเคดูข้อ2เหมือนเดิม หนูไม่ต้องสนใจเหมือนกันแต่คราวนี้หนูเห็นว่า33มากกว่า17หนูเอา33ลบ17ปกติซึ่งได้เท่ากับ16แต่ 33มากกว่า17แล้วมันเป็นจำนวนเต็มลบหนูก็ต้องเติมลบให้กับคำตอบแบบนี้
ลบ
โอเคไหมคะ อ่ะ
ครับ
ต่อไป อ่ะให้พิจารณาข้อ3ก่อนหนูว่าคำตอบน่าจะเป็นจำนวนเต็มลบหรือจำนวนเต็มบวก
เต็มลบครับ
เต็มลบครับ
เต็มลบถูกต้องค่ะ
เต็มลบค่ะ
หนูก็เอา14ลบ5ได้เท่ากับ9แล้วก็ตอบเป็นลบเพราะ14มันติดลบอย่างนี้โอเคไหมคะ คราวนี้ข้อ4ให้หนูลองดูนะ7กับ7ลบกันได้0ไม่มีปัญหา
ศูนย์
คราวนี้ครูอยากให้หนู จำไว้ได้เลยนะว่าถ้าจำนวน ตัวเลขเหมือนกันที่เป็นบวกกับเป็นลบบวกกันยังไงก็ได้0เสมอโอเคไหมคะ ต่อไปข้อ5 25ลบ14ได้9ได้11แต่25ติดลบก็ตอบเป็นลบแบบนี้โอเคไหมเอ่ย
โอเคครับ
ต่อไปข้อ6ค่ะ35กับ32 35มากกว่า32เอาลบกันเหลือ
สามครับ
3แล้วคราวนี้มาดู35มากกว่า32 35เป็นบวกตอบบวกได้เลย ครูว่าหนูเข้าใจแล้วแหละอ่ะคราวนี้ข้อ7นะคะ13ลบ9ได้4 13มากกว่า9 13ติดลบก็ตอบลบ ข้อ8 22มากกว่า11 ลบกันได้11ถูกต้องค่ะ22มากกว่า11
11 ครับ
22เป็นบวกก็ให้ตอบบวก ต่อไป67ลบ28ได้39 67เป็นจำนวนเต็มบวกเราตอบ39ได้เลย คราวนี้ข้อสุดท้ายนะ74ลบ57ได้17แต่74มากกว่าแล้วมันเป็นลบก็ให้ตอบลบแบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่1ลบ10บวก6ได้เท่ากับลบ4โอเคนะคะ ข้อ2ลบ11บวก18วิธีการเหมือนเดิมเลย18ลบ11ได้7 18มากกว่า11 18เป็นบวกตอบบวกแบบนี้ ข้อสุดท้ายแล้ว หนูเห็นไหมคะว่ามันมีตัวเลข3ตัว ถ้าทำให้รวดเร็วหนูรู้อยู่แล้วว่าลบบวกลบหนูเอาตัวเลขบวกกันแล้วตอบเป็นลบ แล้วคราวนี้หนูก็ค่อยเอามาบวกกันนะคะก็ได้เท่ากับลบ5วันนี้โอเคไหมเอ่ย
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยว ครูขอสรุปนะสรุปแบบที่3ก็คือจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกหรือบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ ก็คือให้หนูไม่ต้องสนใจเลยตัวเลขว่าอันไหนลบอันไหนบวกแต่ให้หนูเอาตัวที่มากกว่าลบตัวที่น้อยกว่า แล้วค่อยกลับไปพิจารณาตัวที่มากกว่า ถ้าตัวที่มากกว่าเป็นลบให้ตอบติดลบ แต่ถ้าตัวที่มากกว่าเป็นบวกให้ตอบบวกเหมือนเดิม โอเคนะคะ